มาดูกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขา จะมีแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนขึ้นหรือไม่นะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลรักออนไลน์หรือ แอล จี บี ที คิว สามารถรับชมรับฟังไปได้พร้อมๆกันนะ เขาจะให้สถานะคุณไหมนะคะ หรือว่าจะมีความชัดเจนอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ นึกถึงหน้าเขาค่ะ คนที่คุณดิวอยู่ คนที่เป็นคนของใจนะคะ ใบแรก Five of Pentacles มีเรื่องของฐานะการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ รวมถึงเรื่องสุขภาพ Three of Wands คิดถึงอนาคตแน่นอนคนคนนี้ แล้วก็ The Magician Five of Cups นะคะ ต่อมา Six of Pentacles เขาต้องการในเรื่องของ การงาน ความสัมพันธ์ที่ต่อยอดได้นะคะ และการช่วยเหลือเกื้อกูล เพราะฉะนั้นคนคนนี้มองถึงอนาคตแล้วก็การสานความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะ ความต้องการที่เห็นตามหน้าไพ่ตอนนี้ค่อนข้างเยอะมาก อาจจะเป็นความคิดนะคะที่อยากจะอยู่ด้วยกันอยากทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยก็วางแผนกันไป คนคนนี้ อาจจะมีฐานะต่างกันกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าคิดที่จะก่อร่างสร้างตัวถามว่าคบได้ไหม คบได้นะ เพราะเขามีความพยายาม เรื่องของความสัมพันธ์ พยายามในการทำมาหากิน แล้วก็มีเรื่องความรู้สึกคิดถึงนึกถึงเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการส่องหนักมาก เวลาที่คุณห่างไกลกัน คุณจะนึกถึง การที่มีตัวเลือกเข้ามาว่า จะมีคนคุยไหมนะคะ หรือว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่า เขาจะเลือกคุณไหมนะคะ จริงๆแล้วเขาจะเลือกคุณไหม มีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง เขาจะเอาชนะใจพ่อแม่คุณให้ได้ ผู้ใหญ่ทางบ้านนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มความสัมพันธ์ค่อนข้างสูง เพราะอะไร The World คุณก็คือโลกทั้งใบของเขาอยู่แล้ว นะคะ หมอให้โอกาสที่จะ ดิวต่อหรือไปต่อกับคนคนนี้เลยแหละนะคะ ก็ถือว่าเชียร์ละกัน อืม มีอุปสรรคปัญหาเข้ามา แน่นอนว่าทั้งคุณและเขาจะจับมือไปด้วยกันได้ ก็คือไม่ปล่อย ไม่ทิ้ง ไม่เทนะคะ Four of Swords ช่วงนี้อาจจะรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันถูก เอ่อ off on น่ะนะคะ แต่ก็ไม่เข้าขั้นที่จะเลิกกันนะ เพียงแต่ว่าคนคนนี้ถ้ามันไปต่อไม่ได้จริงๆอ่ะ เขาจะยุติเลย คือจะไม่พบไม่เจอไม่พูดคุยนะคะ เพราะเดิมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีคนในความสัมพันธ์แบบเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวเลือก แล้วก็เรื่องมากด้วย คนคนนี้ ถ้าเขาคิดที่จะดีลกับคุณ เขาค่อนข้างคิดเยอะ เป็นคนที่ชอบเครียด นะคะ วิตกกังวล มีความคิดถึงนึกถึง มีความคิดอะไรมากมายนะคะ จนนอนไม่หลับด้วยซ้ำไป เขากลัวเรื่องของการจับปลาสองมือ เขาต้องการคนที่อยู่ข้างๆแล้วแบบมันลงตัวแล้วก็เคมีตรงกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเขาเลือกที่จะมาหาใคร หรือแม้แต่มาหาคุณ ซึ่งมันเป็นรักออนไลน์ รักทางไกล หรือว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้ แปลว่าเขาเลือกคุณแล้วก็อยากไปต่อค่ะ